ระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่นะคะ เมื่อติดเชื้อโควิดแล้วอาการเหมือนหรือต่างกันยังไงบ้าง เอ๊ะ แล้วเราจะสังเกตลูกเราว่าลูกเราติดเชื้อโควิดมาแล้วหรือยังแบบนี้ได้ยังไง วันนี้ครูเหมือนจะมาคุยเรื่องนี้ให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของครูองุ่นนะคะ วันนี้นะคะครูองุ่นก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่าน เรามีลูกแล้วเราก็จะสงสัยว่าเอ๊ะลูกเราเนี่ยติดเชื้อโควิดหรือเปล่า แล้วระหว่างอาการของโควิดของคนที่เป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ แล้วก็กับเด็กเนี่ยมันอาการเหมือนกันไหมเหมือนหรือต่างกันยังไงบ้างนะคะ ก็ยังไม่ค่อยมีใครมาจำแนกสักเท่าไหร่นะคะ ในเรื่องนี้ส่วนมากก็จะพูดถึงว่าอาการของโควิดเป็นยังไงบ้างใช่ไหมคะ แต่ทีเนี้ยในเด็กเนี่ยมันต่างกันไหมนะคะ ครูหมุนก็ขอตอบแบบนี้นะคะว่าอาการนะคะ การแสดงอาการของการติดเชื้อโควิดเนี่ยระหว่างผู้ใหญ่กับเด็กไม่ต่างกันนะไม่ต่างกันเลยนะคะ ไม่ต่างกันเลยนะคะ ทีนี้แต่มันมีสิ่งที่ต่างกันนั่นก็คือการสังเกตอาการแตกต่างกันค่ะ ธรรมดาของผู้ใหญ่กับเด็กนะคะ จะลักษณะของการแสดงออกของอาการนั้นน่ะมันจะโชว์ออกมาก็คือมันจะแสดงออกมานะคะในลักษณะที่ไม่เหมือนกันยังไงนะคะ ก็คือว่าอย่างสมมติว่าครูองุ่นนะคะ ครูองุ่นเป็นพยาบาลใช่ไหมคะแล้วเวลาครูองุ่นจะถามประวัติของคนไข้ที่เป็นผู้ใหญ่ สมมุติว่าเราจะถามว่าคุณมีไข้ไหมนะคะ ผู้ใหญ่จะสามารถอธิบายบอกเรื่องราวได้ว่าเป็นไข้เมื่อไหร่อะไรยังไงไข้แบบไหนมีอาการปวดหัวไหมใช่ไหมคะ คือเล่าให้ฟังได้ พอถามว่ามีอาการไอไหมผู้ใหญ่ก็จะบอกได้ว่าไอเวลาไหนช่วงเวลาไหนมากไอบ่อยถี่แค่ไหน แล้วก็ไอลักษณะเป็นไอแห้งหรือไอมีเสมหะนะคะ คือพูดได้หมด พูดง่ายๆคือผู้ใหญ่จะบอกได้ พอถามว่ามีอาการปวดเมื่อยไหมนะคะ ปวดเมื่อยตามตัวหรือเปล่า เพราะว่าคนที่เป็นโควิดใช่ไหมคะ ติดเชื้อโควิด1แหละจะมีอาการมีไข้นะคะ2จะมีอาการก็คือแบบไอแห้งๆนะคะ3ก็คือมีอาการปวดเมื่อยตามตัว ปวดเมื่อยตามตัวนะคะ ปวดเหมือนแบบบางทีก็จะเพลียมากเลยนะคะ เป็นแบบอ่อนเพลียไม่มีแรงแบบว่า คือแบบเพลียผิดปกติเหมือนคนเป็นไข้หวัดใหญ่อะค่ะ คือแบบมันจะเพลียแล้วปวดเมื่อยตามตัวแบบนั้นเลย ซึ่งถ้าเราถามผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ ผู้ใหญ่ก็จะบอกได้อ๋อมีอาการเพลียมากนะ ไม่ค่อยมีแรงเลยช่วงนี้ กินข้าวแล้วก็ไม่ค่อยมีแรง กินข้าวไม่ค่อยได้ หรือจะบอกว่าแบบมีอาการปวดเมื่อยตามตัวปวดตรงไหนบ้างนะคะ ปวดทั้งตัวเลยหรือเปล่า หรือว่าปวดเฉพาะแขนขาหรืออะไรอย่างเงี้ย คืออธิบายเล่าได้หมด แต่ทีนี้พอมาดู ถ้าครูหันมา ครูเหมือนหันมาเป็นเด็กบ้างนะคะ เด็กนะคะ เด็กก็คือเด็กคือ ถ้าอายุประมาณสัก 4-5 ขวบโอเคพอบอกได้แต่ถามว่าเราเชื่อเด็กได้ทุกอย่างเลยไหมมันก็ไม่ใช่อีกเพราะว่าเด็กมีลักษณะการเล่าเรื่องเป็นของเด็กเองนะคะตามพัฒนาการตามวัยของเขาแล้วพอถ้าเป็นเด็กเล็กล่ะเด็กเล็กอายุยังยิ่งเล็กมากเท่าไหร่นะคะยิ่งอายุแบบว่ายังไม่ถึง1ขวบเลยแบบเนี้ยถามว่าเด็กจะบอกเราได้ไหมไม่ได้ชัวร์เลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการที่คุณพ่อคุณแม่นี้ล่ะค่ะจะต้องเป็นคนที่ช่างสังเกตมากๆเลยนะคะครูองุ่นถึงบอกว่าอาการของโควิดเนี่ยนะคะระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่เนี่ยมันเหมือนกันแต่การแสดงออกนะคะแล้วการที่เราจะสังเกตอาการของลูกนั้นน่ะมันต่างกันนะคะทีนี้ครูจะองุ่นจะมาบอกนะคะว่าเราจะต้องสังเกตยังไงว่าลูกเราติดเชื้อโควิดไหมนะคะมีคุณพ่อคุณแม่หลายคนนะคะสงสัยมากเลยว่า เอ๊ะลูกเรานะคะไอแบบเนี้ยใช่โควิดหรือเปล่านะคะ คือเบื้องต้นนะคะคุณพ่อคุณแม่ต้องจำให้ได้ก่อนว่าอาการโควิดเนี้ยมีอะไรบ้างครูทวนอีกครั้งนะคะมีไข้ใช่ไหมคะแล้วก็มีไออาจจะไอแบบแห้งๆนะคะแล้วก็อาจจะมีอาการเพลียมากปวดเมื่อยตามตัวนะคะถัดมานะคะก็จะมีอาการแบบหายใจหอบเหนื่อยนะคะทีนี้พอเราประเมินได้แล้วว่าลูกเราจะมีอาการทั้ง4อย่างนี้ไหมเสร็จแล้วอะนอกจากอาการทั้ง4อย่างเนี้ยนะคะเราจะต้องสังเกตสิ่งที่มีปัจจัยร่วมด้วยอย่างเช่นว่าลูกเรานะคะอยู่ใกล้ชิดกับคนที่ เป็นติดเชื้อโควิดมาก่อนหน้านี้หรือเปล่านะคะเพราะว่ามันจะทำให้เรารู้ว่าสภาพแวดล้อมตอนที่ลูกเราอยู่ใกล้ชิดกับคนที่เป็นโควิดไหมถ้าใกล้ชิดก็อาจจะเสี่ยงติดได้หรืออย่างที่2ประเด็นที่2ก็คือว่า เคยมีประวัติไปต่างประเทศไหมหรือว่าติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติอะไรแบบนี้ที่หรือคนที่ซึ่งเดินทางมาจากต่างประเทศก่อนหน้านี้หรือเปล่าแบบนี้นะคะคือสำคัญนะคะคุณพ่อคุณแม่มันจะช่วยเราคิดวิเคราะห์ออกได้ว่าเอ๊ะลูกเราเป็นไข้หวัดธรรมดาหรือว่าลูกเราติดเชื้อโควิดนะคะไม่ใช่ว่าเราเห็นลูกแบบไอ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 อย่างเงี้ยแล้วเราคิดว่าลูกเราเป็นโควิดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันอาจจะไม่ใช่เพราะว่าในธรรมชาติของเด็กอะค่ะเด็กจะมีภูมิคุ้มกันที่ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะคะยิ่งอายุต่ำกว่า2ขวบด้วยแล้วยิ่งไม่ค่อยแข็งแรงเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะคือภูมิคุ้มกันของเขามันยังไม่เต็มที่การที่เขาจะป่วยเป็นไข้หวัดธรรมดาเป็นหลอดลมอักเสบนะคะหรืออาจจะเป็น ยังไงอะต่อมทอนซิลอักเสบใช่ไหมคะเป็นคือสารพัดอะค่ะเป็นท้องเสียท้องร่วงหรือถ่ายท้องผูกคืออย่างเงี้ยค่ะคือลูกจะเป็นอยู่แล้วมันเป็นธรรมชาติของเด็กนะคะต่อให้ไม่มีโควิดมาลูกก็จะเป็นอาการคือเป็นโรคของเด็กๆอย่างเงี้ยอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นพอมีโควิดเข้ามาอีกมันก็เลยทำให้เราอะค่ะเราต้องจำแนกให้ออกว่าเอ๊ะลูกเราเป็นธรรมดาเป็นโรคธรรมดาของเด็กเหล่านั้นที่ครูหมุนพูดถึงหรือว่าลูกเป็นโควิดเราต้องพิสูจน์เราต้องดูจากบริบทที่ครูหมุนไล่มาเมื่อสักครู่นี้คือ มีไข้ อ่อนเพลียมากนะคะ ไอแห้งๆ ปวดเมื่อยตามตัว หายใจหอบเหนื่อย แล้วก็ต้องอยู่ใกล้ชิดกับคนที่เป็นโควิดก่อนหน้านี้ หรือใกล้ชิดสัมผัสกับคนชาวต่างชาติ หรือคนที่เพิ่งเดินทางกลับมาจากต่างประเทศ อะไรแบบนี้ค่ะ คือเราต้องเอาบริบททั้งหมดนี้หลอมรวมกันเข้ามานะคะ เพื่อที่เราจะประเมินลูกทีนี้ทุกคนเข้าใจตรงนี้แล้วนะคะ ครูหมุนก็จะพาทุกคนมาดูว่าเราจะสังเกตลูกยังไงบ้างล่ะนะคะ ครูหมุนขึ้นไปบนวอร์ดนะคะ คนไข้เด็กเวลาที่เขามีไข้ นะคะ เขาจะมีคือบางคนอ่ะคือห่มผ้าลูกหนาเกินไปคะห่มผ้าลูกหนาเกินไป ลูกอาจจะไม่ได้ตัวร้อน เพราะว่ามีไข้แต่ลูกตัวร้อน เพราะว่าเราห่มลูกมากเกินไป เรา keep warm ร่างกายลูกมากเกินไปจนทำให้ ตัวของลูกเนี่ยร้อน ยิ่งตอนนี้ฤดูร้อนด้วยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องแยกให้ออกว่าเราใส่เสื้อผ้าลูกหนาไปไหม เราพาลูกอยู่ในที่ร้อนๆมาก จนทำให้ลูกเหมือนตัวร้อนหรือเปล่านะคะ หรือว่าเราห่มผ้าลูกเราห่อตัวลูกเยอะเกินไปหรือเปล่าแบบเนี้ยเราต้องมองนะคะแต่ถ้าทุกอย่างเนี่ยไม่ใช่คือเราเปิดลูกก็คืออากาศก็ถ่ายเทดี ลูกก็แบบอุณหภูมิร่างกายดีอยู่ในห้องแอร์เย็นสบายอุณหภูมิ 25 องศา ไม่ได้หนาวไปไม่ได้ร้อนไป แต่ลูกตัวร้อนโอเค อันเนี้ยลูกอาจจะมีไข้แล้วเราเอาประหลอดมาวัดไข้ลูกนะ แล้วทีเนี้ยถ้าเราวัดลูกไข้ลูกได้สมมติว่าคือมันต้อง 37.5 ขึ้นถึงจะเรียกว่ามีไข้นะคะ ถ้าวัดลูกแล้วก็ลูกมีไข้ 37.5 ขึ้นโอเค อันนี้ให้เราคิดว่าโอเคลูกมีไข้นะ ทีนี้เราก็ให้สังเกตอีกว่าลูกมีอาการไอไหมต้องไอแห้งๆนะ แต่ถ้านานๆทีไอกระแอมทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ไม่ได้ไอคือคนที่เป็นโควิดอ่ะคือจะต้องไอสม่ำเสมอถี่พอสมควร หรือเป็นมาสักพักหนึ่งอะไรแบบเนี้ยค่ะ แต่ถ้าวันนี้เผลอๆอยู่ดีๆลูกกินนมเสร็จลูกไอ ลูกอะไรเงี้ย อันเนี้ยไม่ใช่นะคะ เราอย่าไปเหมารวมนะ หรือแม้กระทั่งลูกแบบว่าลูกพลิกตัวผิดปกตินอนดิ้นผิดปกติ อย่าพึ่งค่ะ เพราะว่าพัฒนาการของเด็กอ่ะ คือเด็กเป็นช่วงที่กำลังจะเคลื่อนไหวขยับตัวขยับกาย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาจะมีการฝึกลูกอ่ะ เขาจะมีการฝึกของเขาเอง ฝึกพลิกตัวหรือฝึกคืบไปข้างหน้า หรือฝึกหยิบจับ ฝึกเหยียดแขนเหยียดขาควบคุมกล้ามเนื้อแขนขาของตัวเอง แบบนี้ค่ะ คือเด็กเขาจะฝึกของเขาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราอย่าเพิ่งเหมารวมว่าอาการแบบนี้คืออาการผิดปกติ โอเคไหมคะ ให้สังเกตเป็นระยะก่อน แต่ถ้าลูกงอแงผิดปกติซึมวันนี้ไม่ค่อยตื่นไม่กินนมเลย ไม่กินข้าวเลยหรืออะไรเงี้ย โอเค อันนี้เราค่อยพิจารณาเข้ามาอยู่ในเกณฑ์เรานะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ เด็กๆอาจจะเป็นคนที่เมตาบอลิซึมสูงอยู่แล้ว คือการเผาผลาญเมตาบอลิซึมหมายถึงการเผาผลาญในร่างกายของเขาอ่ะจะสูง เพราะฉะนั้นนะคะ บางทีอุณหภูมิร่างกายเขาอาจจะดูสูงนะ แต่เขาไม่ได้เป็นไข้นะคะ อันนี้เราต้องรู้กฎตัวนี้ของเด็กด้วยนะคะ ถัดมาสิ่งที่เราจะพิสูจน์ได้ว่าลูกเราน่าจะใช่หรือไม่ใช่ เราต้องพาลูกไปหาหมอหรือยังก็คือนะคะ ลูกเรามีอาการหายใจหอบเหนื่อยไหม อาการหายใจหอบเหนื่อยนี่คือหายใจแบบหอบเลยค่ะ เหมือนคนหอบหืด เหมือนคนเป็นโรคหอบอะไรอย่างเงี้ย บางคนอาจจะหน้าอกบุ๋ม หรือบางคนอาจจะเห็นเลยว่าแบบว่าหายใจแบบ อย่างเงี้ยนะคะ เคลื่อนไหวอย่างเงี้ย โอเค แบบเนี้ยนะคะ หรือท้องยุบยุบหน้าอกบุ๋มบุ๋มหรืออะไรอย่างเงี้ย โชว์มาให้เห็นที่มันแปลกผิดปกติไปกับกว่าปกติที่เราเห็น คือถ้าเราอาบน้ำลูกเราจะเห็นอยู่แล้วว่าลูกอยากจะมีอาการเป็นยังไงบ้าง ร่างกายเป็นยังไงใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าเราดูแล้วมันแปลกไปโอเค อันเนี้ยให้เราระวังนะคะ แล้วก็ถ้าลูกเรายิ่งอยู่ใกล้ชิดกับคนที่ติดเชื้อโควิด หรือคนในพื้นที่ใกล้บ้านเราเพื่อนบ้านเราหรือใครก็ตามติดเชื้อโควิดมาก่อนหน้านี้นะคะ แล้วเราค่อยสักคิดว่าลูกเราจะเป็นโควิดไหม แล้วเราต้องพาลูกไปหาหมอค่ะ เพื่อจะตรวจ เพราะว่าการที่เราจะบอกได้ว่าลูกเราเป็นโควิดหรือเปล่านี้ก็คือต้องได้รับการตรวจ ถ้าเราแน่ใจแล้วว่าโอเค อาจจะมีอะไรที่ไม่ผิดคือไม่ปกติแล้วนะ มันต้องผิดปกติแน่ๆเลย เรารีบพาลูกไปหาหมอเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ครูหงวนคิดว่าน่าจะเคลียร์นะคะ หากยังมีข้อสงสัยอยู่อยากจะถามประเด็นไหนเพิ่มเติมนะคะ พิมพ์ลงในคอมเมนต์บอกครูหงวนได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวครูหงวนจะมาตอบเพิ่มเติมให้นะคะ อันนี้ครูหงวนพูดในมุมมองของคนเป็นพยาบาลเด็กนะคะ ซึ่งครูหงวนดูแลเด็กมาตลอดจะรู้ว่าอาการของเด็กเนี้ยมันน่าจะเป็นยังไง พ่อแม่ต้องสังเกตอะไรบ้าง อะไรที่เราจะใช้ในการวิเคราะห์ว่าลูกเราติดเชื้อโควิดหรือเปล่าค่ะ ค่ะ ถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืม subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามคลิปดีๆจากครูองุ่นนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ
Welcome to enjoy our video and click the subscribe so you don't miss your episodes. Bye bye.